จิตอธิษฐานให้ธรรมะเบิกบานจานเจือเผื่อแผ่ไป
แม่จ๋าข่าวการฉลองจะดังก้องไกลได้ยังไงล่ะจ๊ะในเมื่อสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารแล้วผู้คนไกลๆก็จะรู้ข่าวเหรอจ๊ะ
นั่นไงจ๊ะศิลปะศิลปินเพลงบอกออกมาเล่าความต่อ เล่าความนำเรื่องต่อกันเพื่อให้งานเฉลิมฉลองได้เผยแพร่ไปทั่วสารทิศ
อ๋อเหมือนคำสอนของพระพุทธองค์ที่เผยแผ่ออกไปได้ด้วยพระสงฆ์สั่งสอนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะผู้ที่ขับขานเพลงบอกก็เหมือนการบอกบุญ
โอ
ดังวัดคลองแหของเรา
โอ โอ
ได้ ป่าประกาศให้ชาวบ้านออกมาร่วมทำบุญกันไงจ๊ะ
โอ โอ โอ
ลูกอยากมีส่วนช่วยบอกบุญด้วยจังเลยจ้ะ
ลูกจงดูตัวอย่างพ่อโอผู้ทิศติน
แล้วเด นขับ
สร้างกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่สร้างธรรมะให้กลายเป็นมรดกทางธรรมที่ลูก
ร้องในทำนองเพลงบอก เราเดินขับร้องในทำนองเพลงบอก ส่งเสียงร้องอก เป็นบทกลอนนั้นและร้องอก เป็นบทกลอนเถือกล่าวสุนทรกับชาวพุทธ ให้ทราบข้าวที่สุดเออดี เพื่อก้าวสุนทรกับชาวพุทธให้ทราบ ชาวพุทธตัวไปโดที่ในแหลมทอง ชาวพุทธทั่วไป ในแหลมทอง ใครก็ร้องเชิญชวน นั่นแหละก็ร้อง เชิญชวนให้ทานทางมวลสร้างกุศล ให้พ้นน้ำจำรูนฟรี กุศลให้ ชาวพุทธทั่ว แล้วงานจะลองสารีริกธาตุนะ ขององค์จอมปราดนะเมธีนั้นและของจอมปราด เมธีที่ในเจดีย์อันพิสุทธิ์ แทนองค์สัมพุท โธ ที่ใน ที่นครตะพรลิงฤาษีธรรมราช ติดตามพรลิงฤาษีธรรมราช ดินแดนแห่งปราชในทองทิ้นนั้นและมีจอมปราช ทองทิ้นเราเคยได้ยินประจักษ์ ว่ามากอยู่อาเกโก ได้ยินอยู่ เชิญทุกท่านเน้นไปร่วมงานบุญ ขอเชิญทุกท่านไปร่วมงานบุญ รวมสร้างพระคุณอันใหญ่โตนั้นและได้สร้างคุณ อันใหญ่โตทำด้วยมโนทุจริต นับเป็นละนิมิตดี นะ ขนาดหลายร้อยปีโดจะมีสักครั้ง นานหลายร้อยปีถึงจะมีสักครั้ง อยากที่จะทุ่มหวังกันสักที สักที